Dimension Skin Finish นะคะ ว้าว Peach Pink ใช่ไหมคะ แล้วมันหนูบอกว่า plus ยบ ค่ะ Loose Powder อันนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะติดทนนานทั้งวัน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามไม่เยิ้มรับประกันได้ค่ะ
ช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของลิซ่า แบล็คพิงค์ จากที่เคยมีประสบการณ์คืออะไร คำตอบของลิซ่าสุดแสนจะซาบซึ้งและน่ารัก จนอาจทำให้หัวใจของคุณละลาย การเป็นส่วนหนึ่งของ Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ป เคป๊อป ที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน อาจทำให้ลิซ่ามีช่วงเวลาที่น่าจดจำมากมาย และเธออาจจะจดจำไปอีกนาน แต่ที่แน่นอนว่าในอนาคตจะมีสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเธอ แต่เราเคยสงสัยบ้างไหมว่า ถึงตอนนี้ลิซ่าที่เป็นนักเต้นหลักของวง จะรู้สึกว่าช่วงเวลาที่สวยงามและมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เธอเคยมี ซึ่งลิซ่าได้บอกไว้ว่า มันยากมากที่จะเลือก แต่ช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของฉัน คือหนึ่งในคอนเสิร์ตในประเทศบ้านเกิดของฉัน ประเทศไทย เมื่อครอบครัวและเพื่อนๆของฉันอยู่ที่นั่น ช่วงเวลานั้นก็สัมผัสได้ ฉันรู้สึกภูมิใจมาก ฉันไม่มีทางลืมเรื่องนั้นได้เลย
It's so hard to choose, but ช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่หนูได้มีโอกาสไปแสดงคอนเสิร์ตที่ที่ที่ไทยนะคะ บ้านเกิดหนู ซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหนู แล้วก็เพื่อนๆที่สนิทหนูค่ะ มาดูหนูรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นเป็นโชว์ที่แบบว่าเรารู้สึกเรารู้สึกเราภูมิใจมากๆอะค่ะ ลืมไม่ลงเลย
จากเด็กสาวชาวต่างชาติตัวเล็กๆ ที่อยากจะทำตามความฝัน แม้จะมีอุปสรรคมากมายในการก้าวไปสู่การเป็นไอดอล เคป๊อป ที่มีชื่อเสียง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่หลายคน ลิซ่ามาไกลมาก เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ดี เมื่อลิซ่าเลือกช่วงเวลาที่เธอสามารถแสดงและพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอเลือกไม่ทำให้ครอบครัวและเพื่อนๆของเธอผิดหวัง ไม่ใช่แค่นั้น ลิซ่ายังรับรู้ว่าครอบครัวต้องภูมิใจในตัวเธออย่างแท้จริง ไม่มีสิ่งใดที่จะประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ได้โดยง่าย ลิซ่าเคยเล่าว่าเธอใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันในการฝึกเต้นและแสดง เธอจะไม่มีวันหยุดจนกว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ ใช่ ในตอนนั้นทุกอย่างคือการแข่งขัน และเธอรู้ว่าเธอต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุตามความฝัน
ขอเป็นหนึ่งประโยคได้ไหมคะ <laughs> ขอเปลี่ยนเป็นหนึ่งประโยคได้ไหม ความงามเหรอ ความงามในความคิดหนูอย่างที่หนูเคย interview ไปก่อนหน้าหน้านี้แล้วว่าความงามมันเกิดจากความมันคือความมั่นใจที่มาจากข้างในอะค่ะ แล้วมันไม่ได้เป็นแค่ความมั่นใจอย่างเดียวหนูว่าน่าจะเป็นทัศนคติที่ดีด้วยค่ะ ถ้าสิ่งสองอย่างนี้ควบคู่ด้วยกันก็คือหนูคิดว่า that's the beauty. It's so hard to choose, but ช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่หนูได้มีโอกาสไปแสดงคอนเสิร์ตที่ที่ที่ไทยนะคะ บ้านเกิดหนู ซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหนู แล้วก็เพื่อนๆที่สนิทหนูค่ะ มาดูหนูรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นเป็นโชว์ที่แบบว่าเรารู้สึกเรารู้สึกเราภูมิใจมากๆอะค่ะลืมไม่ลงเลยอ๋อหมดเวลาเร็วมากๆเลยค่ะ คือวันนี้ลิซ่าสนุกมากๆ สนุกมากๆที่ได้มาแนะนำ item ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะติดตามและเป็นกำลังใจให้ลิซ่าในฐานะ Global Brand Ambassador ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye guys. See you again soon.